นะกลับตัวสิ กลับตัวสิน้องกัปตัน กลับตัวสิ ทำยังไง ไหนกลับตัวทำยังไง พลิกคว่ำเร็วๆ อาจารย์อาจารย์ เจ๊เจ๊ เจ๊ เจ๊ อันไหน1 2 3 1 2 3เร็ว อึ๊บวู้เก่งจังเลย เก่งจังเลย เฮ้ เฮ้ย เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ น้องกัปตันเก่ง เก่งมากเลย อีกหน่อยก็กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ อีกหน่อยก็กระดึบกระดึบกระดึบ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ กัปตันมาทักทายครับ กัปตันมาทักทายครับน้ำหวานเยอะเลย น้ำหวานอยู่เยอะเลย อีกหน่อยก็จะกระดึบแล้วนะ อีกหน่อยก็จะเริ่มกระดึบกระดึบแล้วนะ <laughs> เด้อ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  เฮ้ย <laughs> ยังทำไม่ได้หรอกตอนนี้น่ะ ตอนนี้หนูยังทำไม่ได้หรอก ไปตามสเต็ปก่อน ตามสเต็ปก่อนครับ หนูเพิ่งได้4 เดือนกับอีกกี่วันเอง 4 เดือนกับอีก1 อาทิตย์บ่ น้องกัปตันมาทักทายครับ น้องกัปตันมาทักทายทุกคนครับ ทักทายทุกคนครับ <laughs> ครับผม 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 เล่นก่อน เล่นก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะอาบน้ำให้ อาบน้ำเสร็จก็จะนอน ฮะ ฮะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร อารมณ์ดี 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 คุยเก่ง ไหนคุยอะไร ฮะ ไหน พูดอะไร กัปตันคุยเก่ง ชอบคุย ชอบคุย มีเพื่อนคุยคุยได้ทั้งวัน มีเพื่อนคุยคุยได้ทั้งวัน เล่นได้ทั้งวัน ใช่ไหม ใช่ไหมครับ มีคนคุยด้วยคุยทั้งวัน มีคนคุยด้วยคุยทั้งวัน เล่นทั้งวัน ห่วงเล่น นอนแป๊บเดียวก็ตื่นมาเล่น นอนทีละครึ่งชั่วโมง ทีละชั่วโมงก็ตื่นมาเล่น ใช่ไหม เด็กห่วงเล่น เด็กห่วงเล่น ใช่ไหม ห่วงเล่น ไม่อยากจะนอนกลางวัน ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ <laughs> มองตาแป๋วๆ มองตาแป๋วๆเลย มองตาแป๋วๆเลย คืออะไร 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 มองอย่างนี้คืออะไร มองอะไร มองอะไรครับ หนี นอนนิ่งเจียว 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 <laughs> โอ้ยน้ำหวานอยู่นี่ เยอะแยะเลย <laughs> ทำไมมันเยอะจังน้ำหวานอยู่นะ ทำไมมันเยอะจัง เอาไหนคุยอีกสิ ทักทายทุกๆคนก่อนเร็ว ไหนคุยอีกสิ คุยทักทายทุกคนหน่อย พี่ป้าน้าอาทุกคนหน่อย ทักทายหน่อยเร็ว พี่ป้าน้าอาทุกคนหน่อยเร็ว ทักทายหน่อย คุยหน่อย คุยให้ฟังหน่อย เร็ว เร็วเร็ว <laughs> เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องกัปตันกับยายด้วยครับ ขอบคุณครับ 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 สวัสดีครับ